จักรวาลตอบสนองต่อความถี่ของคุณเท่านั้น จักรวาลไม่รู้จักความปรารถนา ความต้องการ หรือความจำเป็นส่วนตัวของคุณ แต่จักรวาลเข้าใจความถี่ที่คุณสั่นสะเทือนเท่านั้น ตัวอย่างเช่น หากคุณสั่นด้วยความถี่ของความกลัว ความรู้สึกผิด หรือความละอาย คุณจะดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนแบบเดียวกัน หากคุณกำลังสั่นสะเทือนในความถี่ของความรัก ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ คุณจะดึงดูดสิ่งที่สนับสนุนความถี่นั่น มันเหมือนกับการปรับจูนสถานีวิทยุ คุณต้องจูนเข้ากับเพลงที่คุณต้องการฟัง เช่นเดียวกับที่คุณต้องปรับเข้ากับพลังงานที่คุณต้องการจะสำแดงเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดของคุณ ความคิดของคุณมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ คิดบวกได้บวก คิดลบได้ลบ ตามนั้น เราคือจิตวิญญาณ คือสนามพลังงานที่ดี เมื่อเราสร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์พร้อม ความอุดมสมบูรณ์พร้อมนั้นก็เกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญ โดย บูธเดย์ อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ